ละครเกมเรื่อง สาวน้อยวอเอ๊ะเอ๊ะ นี่ไปดีกว่าไปเชนกับวอเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ติดหัวมาแล้ววอเอ๊ะ ฮ่าไปซื้อของก็แล้วกัน
เป็นกุ้งอ่ะคุณผู้ชมนี่แหละ ทั้งหมดทั้งสิ้นนี้
วอเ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 อ วอเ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 อวอเอ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วอเอเอมาซื้อของค่ะ เสียงวอเอเอวอเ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 อค่ะซื้อมาแล้วค่ะจ่ายเงินด้วยค่ะ วอเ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 อวอเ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 อวอเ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 อวอเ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 อ วอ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 แล้วก็จัดลายแดดวอเอเอวอเอ แฮ่ใครวอ พี่สาวเป็นไรคะเต้นเพลงค่ะเต้นวอ น้องๆจะมาเต้นวอเอะเอะกับไม้ วอเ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 อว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 อก็วอแล้วก็ยูจัดลายแดดวอเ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 อวอเอเอ โหเสียงวอเอเอมาแล้วนี่วอเอเอมาแล้ว อ่ะเดี๋ยวให้นะใคร อ้าวพี่เป็นไรครับ พี่เป็นวอคนเป็นคนค่ะแต่ติดวอ เสียงว่ายิงว่าวอ
คุณผู้ชมถามมาแล้วไปยังไงอ่ะร้านสุขเกษมโรตีนะครับ ร้านนี้อยู่ที่หลังวิทยาลัยเทคนิคลานนาในตัวเมืองเชียงใหม่
วอเอเอ
นี่เราขึ้น
เอาเกมแบบ
สามารถที่จะไปอุดหนุนกันได้
นี่ไงวอเอเอ
ตื่นพอดีเลย 4 โมงถึงตี 1
นี่คำว่าวอเอเอ ใครจับคำว่าวอเอ
บ้าง
คำว่าวอเอเอ
สัปดาห์หน้า
วอเอเอใหญ่สุด ใครจะวอเอเอกับเราบ้างวอเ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 อวอเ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 อ วอเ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 อ
ใต้ชื่องาน121 ปี
วอเอเอ
ใส่คำงามล้ำเทียน
ใช่ดีกว่า
เป็นงานใหญ่ของจังหวัดเลยค่ะโอ้โหดูสิ
วอเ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 อวอเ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 อวอเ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 อ
แกะสลัก
ไปร้องวอเอเอก็ได้ฉันเป็นเลนเจอร์วอเอเอ นั่นไงที่นั่งร้องวอเอเอขอได้นะขอวอเอเอ โอเค are you ready แล้วก็บินจอแล้วก็มีตัดลายแบบวอเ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 อวอเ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 อวอเอเอ วอเอ เอ วอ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 แล้วก็มีจัดลายแบบวอเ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 อวอเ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 อ แค่เสียงวอเอเอ มันรู้จักว่าวอเอเอ แตงโมพอ โมนาพอได้แล้วอี แป้งพอได้แล้ว คุณพินลิลลี่ก็ วอเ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 อ โยอาโอเอมาคนนั้น ส่งหมากหอบจ้า นี่คือส่งหมากหอบ วอเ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 อ วอเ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 อ วอเอเอ
ปักหมุดรอเลย
วอเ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 อ วอเอ
17 กรกฎาคมนะคะ
วอ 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 แล้วคุณจัดอะไรเดี๋ยว
บอกแล้วปีนี้จัด
ถ้าได้วอเอ
ยิ่งใหญ่ ไม่ให้แบบ ไม่ให้ผิดหวังแน่นอน ใช่ไหมคุณผู้ชม พาไปที่จังหวัดเลยครับ คุณผู้ชม จังหวัดเลยเนี่ยว่ากันว่า
วอเอเอ
จุดเริ่มต้นของการขายลอตเตอรี่อยู่ที่นี่ และจังหวัดเลยเป็นจังหวัดที่มีคนขายลอตเตอรี่มากที่สุดนะครับ เมื่อวานนี้
สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย